เนี่ยจากที่ล้างเกียร์ เศษนี่มันเศษกินซิงโฮเมดป่ะหรือเศษเกียร์
เศษซิงโคเมต ซิงโคเมตมันเป็น ไอ้ทองเหลือง
อืม มันพังยับขนาดนี้เลยว่ามันออกแบบโอ้โหดูดิ ดู ช่วงล่าง โอ้น้ำมันรั่ว จานเป็นรอยเป็นรอย อ่าตัวนี้มันสั่น แล้วมุมมันก็ไม่ได้ด้วยก็ดูดูจากไฟตาไฟฝั่งโน้นนะมันสนิทแต่นี่มันมันบุกเข้าไป มันใช้เหล็กดามเดี๋ยวดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ยึดมา ผมมันต้อง เออ ขับไปยังไงก็ดังเหมือนเดิม เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนกันชน เพราะมุมมันก็ไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
ไม่เยี่ยม เอาปลั๊กกูไหม ปลั๊กเขาให้เปิด เต็มแล้ว
โอ้โหเหี้ย
ดูก่อนขยันกันหรือเปล่า
ยกไอเอ็มเอ็มเอ็มสไลด์นี้ขึ้นมาหน่อยนี่ มาเลยน้ำมันเนี่ยแหมคนถ่ายก็เนาะ ใครยังหุบลงมาเมื่อกี้ อ๋อ
ก็ยกมันตรงๆนี้ดิ
ไม่ใช่มันนึกไม่ออกปฏิกาอยู่ครั้งมันเอียงเมื่อกี้น้ำมันมันหกมาแล้วไง
เออ อวยเรื่องเยอะหกให้มันหกไปที่เนี่ย
มันเมื่อกี้มันลงพื้นไง
อวยประเกนอย่างนี้เมื่อไหร่มันก็รั่ว
กินเน่าแท้
ประเกนรอยมันทำมาแล้วเนี่ย
อ๋อมัน
ถอดกองมาดิ
โอ้แข็งโป๊กเลยอ่ะ
จะหุบลงมาทำไมเอาไปทำงานเลย
ไม่มีขายบอกว่า น่าจะแพงแผ่นนี้
จะบอกดิมันพังขนาดนี้บอกบอกไม่มีขายนี่แย่นะ
เก่าอ่ะ นี่ เกียร์มีปัญหา
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่ง
เศษเหล็ก
เออ
นี่เศษเหล็กทั้งนั้นเลยเนี่ยดูนี่
เออเศษเหล็กเศษ
เศษเฟืองนี่
นี่โหนี่เศษใหญ่ๆน่ะ
ก็นั่นแหละเนี่ยนี่เหลืองๆเนี่ยใช่งั้นแหละเนี่ยเนี่ย
น่าจะในเกียร์มี
นี่นี่นี่ดูนี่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 อยู่ที่แม่เหล็กนี่นี่ อืม ไม่เคยถ่ายเลยเนี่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 ย นี่ไม่ใช่เอ้ยใช่เว้ย
ใช่ดีเนี่ยก็เศษเหล็กมัน ไม่เห็นเลย
เกียร์ไปแล้ว
อืม
บอกปองดูที่เกียร์ไปแล้ว เกียร์ไป เหลือกี่ตัวเนี่ยตัวโอ้ฝั่งนี้ยังไม่ได้
ไปคล้องลงข้างนอกดิเต้
ดูความสูงไม่ได้
ลงไปในนี้แล้วดิ
มันก็ยังอยู่อยู่มึงลองไปเคาะดู เนี่ยเห็นก็จะจะต้องไปบอก
นี่ไงสัตว์เศษเต็มเลยเนี่ย เนี่ย
เศษเกียร์เฮ้ยอยู่ในช่องนี้ก็มี
เนี่ยข้างในอ่ะ
อืม
เนี่ยข้างในบานเลย
เนี่ย เศษเต็มเลย เรียบร้อย
อ๋อไอ้นี่ใช้กิ๊บกดอย่างนี้
สวัสดีเกียร์พัง กองตันหมดแล้ว
ดูน้ำมันเกียร์ก็รู้แล้ว ดูที่แม่เหล็กเนี่ย อืม
แต่เศษเหล็กมันออกมา เยอะเยอะมากอ่ะ
แต่สิ่งคอมเมดมันเยอะมาก
มันเป็นสาเหตุเพราะไม่ได้ค่อยได้เปลี่ยนมันเกียร์หรอ
อืม ไม่ได้เปลี่ยนกอง
ไม่ได้เปลี่ยนกองเหรอ
ก็เนี่ยดูมันยังไม่เปลี่ยนไอ้นี่ให้เลยรอยมันมีมันถอดมาล้างแล้วนะเนี่ยต้องมีใครถอดมาล้างแล้วทีนึงแล้วก็ใส่กลับไป ไม่ดีขึ้นหรอก แล้วตอนขับเกียร์มันต่อปะล่ะป๋อง ตอนขับเกียร์มันต่อไหม
ต่อ
แต่ค่อยๆขึ้นใช่ไหม
ไม่มันมันเป็นแค่ตอนแรก
ไม่
ออกตัวเลย
เอาตัวกึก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 
ออกตัวไม่ค่อยดีเออคัดไปแล้ว
กึกแล้วก็หายไป
อ่า น็อตหายเดี๋ยว เอาน็อตร้อยให้ เดี๋ยว
ใส่มันเครื่องนี้
ที่มันชนมา
ใส่หมดแล้ว
มันแตกเดี๋ยวเอา
น้ำมันเครื่องกองเครื่องใส่หมดแล้ว
เดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้ อ่ายางแท่นเครื่องฮะดูนะมัน มันนั่งบ่าแล้วมันชนแล้วเหล็กเหล็กมันชนแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนยางแท่นเครื่องอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้อาการเกียร์ต่อโอเคดีขึ้นแล้ว ก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ไป โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยน นี่อีกทีหนึ่ง เปลี่ยนยางแท่นเครื่องอีกตัวหนึ่ง นี่ฮะยางแท่นเครื่องดู ระสุด นะสิ่งที่เปลี่ยนนะฮะก็คือ
นี่ นี่
มีบูท
บูปีกนก
บูทเป็นนก
บนล่างบูปีกนกหลังบนล่างนี่นี่
ตัวนี้ตัว
นี่นี่กันโค้ง
กันโค้ง
แล้ว นี่ นี่
อ่าก็เปลี่ยนคู่
นี่ ข้างหลังเปลี่ยนบูทหมดเลย
ข้างหลังเปลี่ยนบูทหมดทุกตัว แล้วก็ข้างหน้าที่เราเปลี่ยนอะไรไป
หน้าเปลี่ยนนี่กันชักนอกกันชักใน
ขันชักนอกกันชักใน
ยางหุ้มเพลา
ยางหุ้มเพลา
ท่อน้ำมันท่อน้ำมัน power เปลี่ยนหมดแล้ว
ต้นมา power อ่ะ
ประเก็นแข้ง
เกณฑ์แข้ง
ลูกหมากกันโค้ง
ลูกหมากันโค
ยางแท่นเครื่องหน้า
อืม
ใส่ไปแล้ว
โอเคก็เสร็จงาน แล้วก็ เดี๋ยวไปเอากระชนมาเปลี่ยน นะ
มี เอส ซี ซ่อมให้แล้ว
แล้วก็มีตัวนี้ที่ ของเก่าที่มันหลุดหลุดอยู่ ก็ประกอบใส่เข้าที่เหมือนเดิม อันนี้ที่ที่แตกที่แตกเอาน็อตเอาน็อตอัดให้แล้ว ก็จะประมาณอันนี้นะที่ทำ ตอนทำไม่ได้ถ่ายนะพอดีว่าติดภารกิจ กลับมารถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามนี้ตามนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะล้างปีกผีเสื้อนะครับแต่เดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้ดูก่อนตอนแรกผมกะว่าจะไม่ถ่ายหรอก แต่บังเอิญว่านี่นะ เซ็นเซอร์แต่ละตัวอะไรพวกเนี้ย มันใช้ cable tie รัดมาหมดเลยนะเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้ดูก่อนว่าของเดิมอ่ะมันเป็น cable tie รัดไว้นะ อ่าจะได้มันจะได้ไม่ต้องมาว่าผมทีหลังว่าเออทำไม น็อตไม่คงไม่ครบอะไรแบบนี้เนาะโอเคเดี๋ยวผมล้าง ปีกผีเสื้อก่อน อ่าผมถอดมาแล้วดูลิ้นปีกผีเสื้อนะครับก็ ด้านหน้าก็สะอาดอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาส่องดู ว่ามันสกปรก ขนาดไหนนะด้านในเนาะ อ่ะเย็บ อ่า เห็นไหมด้านในก็สกปรกอยู่เนาะเขาเขา ช่างเก่าน่าจะล้างเฉพาะด้านนอกเนาะดู ก็เดี๋ยวผมล้วงให้แล้วกันนะครับ ล้างแบบไม่ถอดเนาะ ถ้าล้างถอดแล้วจะปัญหาเยอะจะยุ่งยากเนาะ ให้ดู โอเค อ่าครับผมล้างปีกผีเสื้อเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูกัน ก่อนทำกับหลังทำเนาะ อืม ก็สะอาดไปประมาณนี้เนาะอ่ะปอย ปอย อ่ะ เย็บ ก็ประมาณนี้เนาะ คืนนี้ล้างคาตัวนะไม่ได้ถอดออกมาล้างเนาะ ผมถอดค่อนข้างยากอะยากมากๆ อ่าชุดบนที่ทำนะก็มี อ่าที่เปลี่ยนไปก็ นี่ยาง แท่นเครื่อง ตัวนี้นะ หนึ่งตัว แล้วก็สาย น้ำมัน power สองเส้น แล้วก็มีซ่อม โอลิง ตรงปั๊มปั่นหนึ่งตัว แล้วก็ล้างปีกผีเสื้อ โอเค แล้วก็มี กันชนหน้าที่ไปเปลี่ยนมาใหม่ เนาะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะเอารถไปส่งละ จบงานจบงาน อ่า กรองอากาศผมลืมไปผมเปลี่ยนให้เลยนะฮะกรองอากาศ สภาพดำมาก นี่ผมเปลี่ยนอย่างดีให้เลยนะ เห็นปะ โอเค เออก็มีงานแก้อีกลืมไปด้านหลังนะ ของเก่าเขาอัดมานะ มันหักหมด มันบี้มันก็เลยไม่อยู่นะเดี๋ยวเปลี่ยนกิฟใหม่ให้ เดี๋ยวเปลี่ยนกิฟใหม่ให้ เดี๋ยวแก้ไขงานตรงนี้ด้วย อ่าที่กิฟมันหลุดนะผมว่าแกะมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เนาะ อะไรตัวไหนที่พอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์ โอเค ก็จะไอ้กิฟตัวนี้ที่มันไม่อยู่เปลี่ยนใหม่ สองฝั่ง อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ โอเคเดี๋ยวประกอบกันดู คราวนี้แหละแน่นสนิทแน่ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะแน่นแน่นแล้วคราวนี้ แน่นสนิทเรียบร้อยครับทั้งสองฝั่ง นี่ แน่น แน่นเรียบร้อยไม่เพเยอ แน่น โอเค เรียบร้อยแก้งานข้างหลังให้แล้ว